ทำไงดีให้แฟนเก่ากลับมาเร็วที่สุด แฟนเก่าจะกลับมาเร็วที่สุดก็ต่อเมื่อคุณกลับมาโฟกัสตนเองอย่างเร็วที่สุด เกมของการดึงแฟนเก่าไม่ใช่การวิ่งไล่ล่าแฟนเก่า เกมของการดึงแฟนเก่าคือการเพิ่มคุณค่าให้กับตนเอง จนแฟนเก่ามันวิ่งไล่ล่าคุณ คุณต้องเข้าใจไอ้จุดตัดตรงนี้นะ หลายคนเนี่ยเอาเวลาไปตามดูตามส่องแหมเนี่ยมันมีความสุขกับมือที่สามมากขนาดไหนดูสิเนี่ยมันถ่ายภาพเช็คอินนะครับอยู่ที่โรงแรมนะครับอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ริมทะเลนู่นนี่นั่นต่างๆ ดูมันมีความสุขมากเลย โอ้ยฉันจะเป็นจะตายฉันอยู่ไม่ได้ ถ้าคุณยังติดอยู่ใน mindset ลักษณะนี้อย่าหวังเลยครับว่าใครจะกลับมาในชีวิตของคุณ ขนาดคุณเองคุณยังไม่กลับมารักตัวเองเลยครับหลายคนเนี่ยมาบ่นกับครูคมเนี่ย เสียใจมากเลย มันมีความสุขกันมาก มันโพสต์รูปคู่กันเนี่ยมันมีความสุข มันยิ้มได้มันหัวเราะได้ คุณอยู่ในสถานการณ์กับเขาหรือเปล่าอะไม่แน่นะครับ หลังจากที่มันถ่ายภาพเสร็จนะครับ มันอาจจะทะเลาะกันก็ได้ มันอาจจะงอนกันก็ได้ มันอาจจะมีปากเสียงกันก็ได้ ไม่มีใครรู้เลยครับ แต่คุณเอาภาพที่เขาถ่ายลงมาเนี่ยมาตัดสินให้ตนเองกลายเป็นความทุกข์ คนเราเนี่ยครับอยากได้คู่ชีวิตครับ เอาไว้เย้ายวนใจครับ แฟนเก่าจะอยากได้คุณก็ต่อเมื่อ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่ชีวิตที่มีไว้เย้ายวนใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เขารู้สึกว่ามีคุณในชีวิตแล้วรู้สึกว่ามีไว้เนี่ยเอ้ยมันเป็นศัตรูจริง ๆ เลยเว้ยนะครับ มีบ่นก่อนด่าทะเลาะประชดประชันกันอยู่ตลอดเวลา มันไม่มีทางกลับมาครับจำไว้นะครับ ปัจจัยที่ทำให้มนุษย์ตัดสินใจ จะเดินหน้าต่อไปหรือกลับมาหาคนเก่าก็ต่อเมื่อเขามองดูแฟนเก่าของเขาแล้ว เขารู้สึกว่าอนาคตถ้ากลับมาเนี่ยมันจะเป็นไง มันจะดีขึ้น หรือมันจะเหมือนเดิม หรือมันจะแย่ลง ถ้าเขารู้สึกว่ากลับมาแล้วคุณก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม กลับมาแล้วมันอาจจะแย่ลงมากกว่าเดิม เพราะคุณเอาเรื่องในบ้านไปเล่าให้ชาวบ้านฟังหมดแล้วนะครับ ไปฟ้องพ่อฟ้องแม่เขาต่างๆ พวกนี้นะครับ คือมันทำให้เรื่องราวบานปลาย คนมันเลยไม่อยากจะกลับมา เพราะงั้นเนี่ยการที่คนอยากมีเราเอาไว้เย้ายวนใจหมายความอะไรครับ หมายความว่า เขาอยู่กับคุณเนี่ยเขาต้องเห็นว่าคุณมีการอัปเดตอัปเกรดพัฒนาชีวิตของตนเองอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่คุณอัปเดตอัปเกรดชีวิตของตัวเอง คุณไม่ใช่คนที่ไปวิ่งไล่ตามใคร หลายคนอยากให้แฟนเก่ากลับมาวิ่งไล่ตามเขาครับ เขาทักมาก็รีบตอบ เขาโทรมาก็รีบรับสาย เขาส่งข้อความมาเราไม่ได้อ่าน และเราเห็นว่าเอ๊ะมันยกเลิกข้อความแล้วไอเราอยากรู้ครับก็เลยทักไปถามว่าเอ๊ะส่งอะไรมา คือดูเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่แคร์เขามากกว่าครับกฎของความสัมพันธ์ง่ายๆครับ ใครแคร์มากกว่าคนนั้นแพ้3ครับ ถ้าคุณอยากให้แฟนเก่ากลับมา มันมี process 2อย่างที่ต้องถอด process 2อย่างนี้ครับ แล้วคุณจะได้คำตอบอะไรบางอย่าง ให้ตอบคำถามว่า ไอ้ตอนที่กับมันเข้ามาในชีวิตของเราตอนแรกๆเนี่ย มันเข้ามาเพราะอะไร ทุกๆความรักเกิดจากความอยาก อยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดกับ2ครับนะมันออกไปเนี่ยเพราะอะไรครับ คุณจะเริ่มพบคำตอบว่าอ๋อถ้าจะให้กลับมาใหม่ หมายความว่าคุณต้องย้ายฝั่งตนเองจากฝั่งนี้ครับ กลับมาอยู่ฝั่งนี้ครับทำให้แฟนเก่าเชื่อว่าถ้ากลับมาใช้ชีวิตร่วมกับเราครับ แล้วเขาจะมีความสุขครับ คนเราอยากสบายไปเพื่ออะไรอะเพื่อให้ตัวเองมีความสุข และครูคมจะมีเทคนิคครับ 12 วิธีครับ ดูแลความมั่นใจครับ ให้แฟนเก่าเนี่ยเห็นคุณแล้วอยากกลับมาครับ ใครอยากได้แชร์1ครั้งครับ แล้วพิมพ์รหัสแฟนเก่าครับ แล้วตามด้วยหมายเลข 3 ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ แล้วเดี๋ยวบอทจะส่งทั้ง 12 วิธีนี้ไปให้คุณในแชททั้งหมดเลย และมันจะมีถ้าอยากเร่งอีกนะครับ อยากเร่งให้กลับมาแบบไวๆอีกนะ มันจะมี 10 เรื่องห้ามคุยครับ กับแฟนเก่า ให้พิมพ์ว่าห้ามคุยครับ เดี๋ยวบอทจะส่งทั้ง 10 เรื่องนี้ให้คุณ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม 8,900 บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับ รวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ